พุทธังโย โยติไน พุทธังโยโยติไน พุทธัง พุทโธ
สาธุ มา ของพ่อมั่ง อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ มา สาธุ สาธุ สาธุ